จากชายสำมะเลเทเมาครอบครัวแตกแยกจนเกือบจะเป็นคนเร่ร่อน กลับกลายมาเป็นมหาเศรษฐีครอบครองบริษัทมูลค่ากว่า 1,500 ล้าน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าซึ่งอ้างอิงจากเรื่องจริง เรื่อง The Blind หนังปี 2023 นำแสดงโดยอารอน วอนแอนเดรียน อามิเลีย อีฟ และคอนเนอร์ ทิลแมน ณ ลุยเซียนา ปี 1985 ขณะฟิลและบิ๊กมาล่านกเป็ดน้ำ ฟิลก็รู้สึกหนักใจที่จะต้องเล่าหนึ่งในเรื่องน่าอายในอดีตของตัวเองให้บิ๊กฟัง แม้จะรู้สึกขอบคุณกับทุกเรื่องที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ตาม แต่บิ๊กก็ยังคงอยากฟังอยู่ดี ในปี 1958 บ้านของฟิลในวัยเด็กจนมาก พ่อของเขาเลยต้องไปทำงานยังบ่อน้ำมัน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวแต่วันหนึ่งพ่อก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลย ซึ่งเขาก็จำได้ดี เพราะวันนั้นพ่อฝากฝังให้เขาดูแลครอบครัว และถามเหมือนทุกครั้ง ใครเป็นลูกผู้ชาย ซึ่งเขาก็ตอบผมเป็นลูกผู้ชาย โดยไม่ได้เอะใจอะไร ด้านฟิลเขาไม่หนักใจเลยกับการดูแลน้องๆทั้ง3ยกเว้นแม่ที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จึงมักไล่เขาออกจากบ้านบ่อยๆ และโดยที่ต้องล่าสัตว์มาประทังชีวิต ป่าเลยแทบกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเขาปัจจุบันฟิลได้บอกกับบิ๊กว่าไม่นานนักเหตุการณ์ก็เลวร้ายลงกว่าเดิมเมื่อทางการนำแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งแต่ละครั้งก็กินเวลาหลายเดือนโดยอ้างแม่ควบคุมตัวเองไม่ได้จนไซน้องชายคนรองอดสงสัยไม่ได้ว่าการควบคุมตัวเองไม่ได้จะถูกส่งต่อมาถึงพวกเราไหมซึ่งฟิลก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าเราจะดูแลกันและกันตลอดไปปี 1963 ช่วงฟิลเรียนม.ปลาย เขาได้เป็น quarterback ตัวจริงในทีม และเริ่มสนิทสนมกับสาวสวยชื่อว่าเครที่บ้านรวย เพราะเปิดร้านขายของชำ ซึ่งเธอก็ไม่รังเกียจเขาเลย ยิ่งวันหนึ่งที่ทั้งคู่นัดเดทกัน แล้วดันตรงกับช่วงที่แม่ของเขาอาการกำเริบ เขาเลยจะยกเลิกเดท เครู้อย่างนั้นเลยเปลี่ยนจากเดทเป็นการมาช่วยแม่ของเขาทำอาหารมื้อค่ำทานด้วยกันแม่เลยกลับมาอารมณ์ดีเช่นเดียวกับเขารวมถึงรู้สึกหลงรักเธอมากกว่าเดิมด้วยตกดึกคืนนั้นเมื่อทั้งคู่ได้อยู่กันตามลำพังฟิลก็ขอบคุณเคแต่สักพักก็เผลอพูดว่าอยากสร้างกระท่อมริมน้ำแล้วอยู่ร่วมกันกับเธอนั่นเลยทำให้เธอยิ้มอย่างเอียงอายออกมาทว่าความรักครั้งนี้กลับมีอุปสรรคเพราะแม่ของเครังเกียจฟิลและอยากให้แต่งกับลูกของเพื่อนที่เป็นนักศึกษาแพทย์มากกว่าเขาที่ได้ยินเลยโมโหมากจากนั้นก็ตัดสินใจเลิกคบกับเธอครับปัจจุบันเมื่อบิ๊กรู้ฟิลเคยเลิกคบกับเคก็ตกใจพร้อมสงสัยแล้วทำยังไงถึงกลับมาคบกันอีกครั้งฟิลเลยเล่าให้ฟังว่าหลังเลิกกันไม่นานเคก็มาหาเขาเพื่อแจ้งข่าวพ่อของเธอเสียแล้วซึ่งไม่นานนักแม่ของเธอก็เสียตามไปด้วยอีกคนเพราะพิษสุราเรื้อรัง เขาที่รักและเป็นห่วงเธอจึงอาสาจะดูแลเธอเองเมื่อเคอยู่เกรด 5 และกำลังตั้งท้องลูกของฟิลเขาก็ได้ทุนเข้าเรียนต่อที่ลุยเซียนาโควตานักกีฬาแต่สักพักเขาก็ต้องตัดสินใจเลิกเล่นอเมริกันฟุตบอลเพราะต้องดูแลครอบครัวนั่นจึงทำให้บิ๊กเสียดายเพราะถ้าเขายังเล่นต่อคงดังกว่าเทอร์รี่แบรดชอว์ที่ตอนนั้นเป็นแค่ตัวสำรองของเขาแน่ๆปี 1973 ฟิลที่เรียนจบมหาวิทยาลัยป.โทก็ต้องรีบหางานทำเพราะตอนนี้มีลูกถึง3คนเคที่เห็นเขาเครียดเลยเข้ามาให้กำลังใจปัจจุบันฟิลบอกกับบิ๊กว่าเครู้สึกกังวลที่เขาไปสัมภาษณ์งานในบาร์ซึ่งพอบิ๊กรู้คนสัมภาษณ์คือตัวเองก็กล่าวขอโทษฟิลครับในอดีตนั้นฟิลมาที่บาร์เพราะบิ๊กนัดสัมภาษณ์เขาที่นั่นทำให้เขารู้สึกแปลกๆยิ่งแทนที่บิ๊กจะสัมภาษณ์เหมือนงานอื่นๆกลับถามแค่เขาเป็นคนยังไงแล้วพอเขาตอบเขาเป็นนักล่าบิ๊กก็ตอบตกลงรับเขาเข้าทำงานทันทีด้านฟิลตอนนี้เขามาเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแถบจังชันซิตี้ซึ่งเมื่อสอนวันแรกเสร็จบิ๊กก็ชวนเขาไปฉลองทันทีแม้ทีแรกเขาจะปฏิเสธเพราะเครอฉลองอยู่ที่บ้านแต่พอโดนบิ๊กรบเร้าก็ตอบตกลงตกดึกเมื่อฟิลกลับมาบ้านแล้วเห็นของกินที่เคทำไว้ให้กับเครอเขาจนหลับไปแล้วก็รู้สึกแย่มากแต่ก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวแถมตอนนี้ก็เริ่มติดเหล้าติดเพื่อนฝูงไม่สนใจลูกและเคเลย 2-3 ปีผ่านไปฟิลยังคงทำตัวเหมือนเดิมจึงทะเลาะกับเคบ่อยขึ้นแถมยังโดนไล่ออกจากโรงเรียนเนื่องจากความประพฤติไม่ดีเขาที่ไม่มีเงินไม่มีค่าอาหารให้ลูกเลยเข้าป่าหาปลาไปขายทว่าพอได้เงินมากลับนำเงินไปลงกับเหล้าและเพื่อนฝูงเหมือนเช่นเคยทำให้เครู้สึกแย่มากด้านฟิลที่ร้อนเงินวันหนึ่งก็ได้คุยกับคนรู้จักว่ามีบาร์แห่งหนึ่งต้องการขายเขารู้อย่างนั้นเลยลองไปคุยดูจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฟิลพาเคมาเซอร์ไพรส์ว่าตนซื้อบาร์นี้ให้เธอแต่แทนที่เธอจะดีใจกลับกังวลเพราะแค่เงินไปซื้อของกินของใช้ยังไม่มีทว่าพอเขาปลอบวันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของครอบครัวเราโดยเราสามารถหาเงินเพิ่มจากที่นี่ได้อีกอย่างก็จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเธอจึงเริ่มใจอ่อนแต่ก็อยากให้เขารับปากสักหนึ่งข้อคือให้เขาเลิกเหล้าซึ่งเขาก็ตบปากรับคำเธอครับเมื่อฟิลและเคร่วมกันทำบาร์การเงินก็เริ่มดีขึ้นแต่กลับทะเลาะกันรุนแรงบ่อยๆเพราะเขาเอาแต่สังสรรค์กับเพื่อนๆไม่มีเวลาให้ครอบครัวและที่แย่ที่สุดคือกลับมาติดเหล้าอีกครั้งนั่นจึงทำให้เครรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมครับวันหนึ่งสายที่ตอนนี้เป็นทหารได้กลับมาเยี่ยมเคและหลานๆเลยได้เห็นสภาพว่าตอนนี้ฟิลเป็นยังไงจึงพยายามให้กำลังใจเค ซึ่งเธอก็ยังกำลังใจดีอยู่รวมถึงยังหวังลึกๆว่าครอบครัวจะกลับมาดีเหมือนเดิมแต่สถานการณ์กลับแย่ลงเพราะไม่กี่วันต่อมาน้องสาวของฟิลชื่อแจนได้นำบาทหลวงเข้ามาในบาร์เพื่อที่จะพูดคุยเรื่องพระเจ้ากับเขาทำให้ฟิลไม่พอใจพร้อมกับไล่ทั้งคู่ออกไปจากนั้นก็ไปหาเรื่องเคเพราะตอนคุยกับแจนนั้นแจนหันหน้าไปทางเคแวบหนึ่งเขาจึงเดานี่คงเป็นแผนการของเคนั่นเองไม่นานนักฟิลกับเคก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเนื่องจากเขาเห็นเธอไปคุยกับหนุ่มกระหนิงกับลูกค้าหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเธอก็ยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไรกับหมอนั่นแต่เขาก็ไม่เชื่อแม้เธอจะอธิบายจนปากเปียกปากแฉะก็ตามและโดยที่ฟิลเมาอยู่สุดท้ายเลยตะโกนไล่เธอกับลูกๆออกจากบ้านนั่นจึงทำให้เธอเสียใจส่วนในปัจจุบันเมื่อบิ๊กรู้ว่าตนเป็นตัวการทำให้ครอบครัวของฟิลแตกแยกก็รู้สึกเสียใจมากครับในอดีตนั้นเคตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากแจนหรือน้องสาวของเคซึ่งแจนก็ยินดีช่วยเหลือเต็มที่แล้วขณะเคไปเข้าห้องน้ำเธอที่เสียใจมากก็ทรุดตัวลงไปร้องไห้เสียใจสักพักก็คิดจะจบชีวิตตัวเองทันใดนั้นลูกก็มาเคาะประตูเรียกเธอนั่นเลยทำให้เธอกลับมามีสติส่วนแจนที่เป็นห่วงก็ขอเข้าไปคุยด้วยเคจึงสารภาพว่าตะกี้เกือบทำสิ่งแย่ๆลงไป แจนเลยเล่าให้ฟังว่าในตอนเด็กหลังจากพ่อทิ้งไปแล้วแม่เสียสติหล่อนก็เศร้ามากเลยร้องไห้จนหลับทุกคืนแต่วันหนึ่งพอหล่อนได้ไปที่โบสถ์แล้วได้ยินบาทหลวงคนหนึ่งเทศว่าณจุดจุดหนึ่งในชีวิตเราทุกคนอาจรู้สึกสิ้นหวังมากที่สุดจนเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลกแต่ถ้าเรามีพระเยซูเราจะไม่โดดเดี่ยวและเราจะกลับมามีความหวังอีกครั้งซึ่งหลังจากนั้นหล่อนก็เลิกร้องไห้จนหลับเพราะเปลี่ยนมาเป็นสวดภาวนาทุกคืนแทนพร้อมแนะนำว่าเคก็ควรไปพบกับบาทหลวงดูสักครั้งหนึ่งรุ่งขึ้นเคก็ตัดสินใจไปพบบาทหลวงแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยบอกแจนแนะนำให้เธอมาพบเขาเพราะเชื่อว่าเขาจะช่วยครอบครัวของเราได้จากนั้นก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้บาทหลวงฟังทั้งน้ำตาซึ่งหลังจากบาทหลวงตั้งใจฟังเคเล่าจนจบก็บอกเธอเข้ามาได้จังหวะพอดีเพราะโบสถ์มีบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งว่างอยู่ดังนั้นถ้าเธอลำบากก็มาอาศัยอยู่ก่อนได้นั่นเลยทำให้เคร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ หลังเคและเด็กๆมีบ้านให้พักอาศัยเธอก็ได้งานทำโดยผ่านการแนะนำจากโบสถ์ชีวิตเลยดีขึ้นตามลำดับต่างจากฟิลที่ยังคงใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาเลิกทำบาร์แล้วมาอาศัยอยู่ในรถบ้านข้างๆบึงซึ่งวันหนึ่งขณะฟิลกำลังแล่ปลาอยู่นั้นพอเห็นเลือดก็นึกถึงคำพูดของไซที่ว่าการควบคุมตัวเองไม่ได้ของแม่จะถูกส่งต่อมาถึงพวกเราไหม เขาเลยคิดถึงสิ่งที่ตนเคยทำกับเคเพราะมันช่างเหมือนกับสิ่งที่แม่เคยทำกับตนด้านไซเขาพยายามพาลูกๆของฟิลไปเยี่ยมฟิลเผื่อฟิลจะกลับใจ แต่ฟิลที่เห็นลูกๆกลัวตัวเองก็บอกให้ทุกคนกลับไปก่อน ส่วนเคเมื่อเห็นลูกๆกลับมาแล้วอธิษฐานก่อนทานข้าวว่าคิดถึงฟิลหรือพ่อและอยากให้พ่อกลับมาเป็นคนดีก็อึ้งไปเล็กน้อยก่อนบอกให้ลูกๆทานข้าวเพราะเธอมองว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วนั่นเองด้านฟิลหลังได้พบลูกๆเขาก็ไปรื้อแหวนแต่งงานออกมาดูเลยนึกถึงสัญญาที่ได้ให้ไว้กับเคว่าเขาจะรักและดูแลเธอรวมถึงจะเป็นพ่อที่ดีไม่ให้เหมือนกับพ่อของตนที่ทิ้งตนไปตั้งแต่ยังเด็กเพียงแต่ตอนนี้นั้นเขามีสภาพไม่ต่างกันเลยเขาจึงโมโหตัวเองมากจากนั้นก็ไปทำลายขวดเหล้าทั้งหมดทิ้งครับรุ่งขึ้นเคลก็พบว่าฟิลมาหาซึ่งที่เขามาก็เพื่อบอกตัวเองจะเลิกเหล้าแต่เธอก็ไม่เชื่อเขาอีกแล้วเขาเลยเดินตามไปกล่าวขอโทษซ้ำๆและบอกจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวกลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฟิลเชิญบาทหลวงมาหาที่บ้านซึ่งเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีบาทหลวงเลยขอให้เขาพูดความในใจออกมาเขาจึงบอกทุกสิ่งที่เขาจับต้องมันย่อยยับทุกอย่าง บาทหลวงเลยแนะนำถ้าอย่างนั้นเขาก็ควรปล่อยวางเลิกแตะต้องมันพร้อมเล่าให้ฟังว่าการปีนเขามันพิสูจน์ว่าเราแกร่งเรากล้าและเราดีพอขนาดไหนซึ่งตรงกันข้ามกับพระเจ้าเลยเพราะพระองค์ลงมาจากเขาเพื่อมาหาเราลงมาปลดเปลื้องภาระทุกอย่างที่อยู่บนบ่ารวมถึงความละอายทางชีวิตของเราด้วยฟิลที่ได้ฟังเลยกลับมารู้สึกดีพร้อมถามงั้นเขาจะต้องทำยังไงถึงจะได้พบกับพระเจ้าบาทหลวงเลยตอบงั้นเขาก็ต้องจบชีวิตในโลกนี้เสียก่อนเพื่อเกิดใหม่ฟิลรู้อย่างนั้นก็บอกทันทีว่าเขาพร้อมแล้วต่อมาบาทหลวงก็ทำพิธีรับบัพติศมาให้ฟิลโดยมีเคลและลูกๆมาเป็นสักขีพยานซึ่งทันทีที่บาทหลวงจุ่มเขาลงกับน้ำและเขาโผล่ขึ้นมาเขาก็กลายเป็นคริสเตียนหรือสาวกของพระเจ้าเต็มตัวณวันคริสต์มาสฟิลได้มาฉลองร่วมกับครอบครัวแต่จังหวะจะไปคุยกับเคก็ไปได้ยินลูกเป่าของเล่นเขาเลยคิดอะไรขึ้นมาได้ขณะฟิลกำลังประดิษฐ์เครื่องเป่าเรียกเป็ดเคก็เข้ามาขอบคุณเขาที่มาฉลองร่วมกับลูกๆเพราะมันมีความหมายกับลูกๆมากแต่เขากลับมองตัวเองยังไม่ดีพอแม้จะเลิกเหล้าได้แล้วก็ตามเคที่เห็นเขาน้อยใจก็บอกเธอต่อสู้เพื่อครอบครัวเป็น10 ปีจนหมดแรงและหมดสิ้นความหวังที่จะกอบกู้มันกลับมาแต่วันที่เธอเห็นเขารับบัพติศมามันมีเสียงเล็กๆดังขึ้นมาในหัวว่าทุกอย่างอาจจะกลับมาดีทว่าเธอก็ยังคงกลัวว่าเขาจะทำมันล้มอีกครั้งเขาเลยกล่าวขอโทษพร้อมสัญญาจะไม่ทำแบบนั้นกับเธออีกซึ่งครั้งนี้เธอก็เชื่อเขาเนื่องจากมันทำให้เธอนึกถึงสาเหตุที่เขาเลิกเล่นฟุตบอลว่าเป็นเพราะเขาต้องดูแลครอบครัวจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันและกลับมาคืนดีกันในที่สุดปัจจุบันฟิลหันมาบอกกับบิ๊กว่าที่เป่าเป็ดที่เขาประดิษฐ์แม้ภายนอกจะดูเหมือนกันแต่ข้างในนั้นมันมีสิ่งที่แตกต่างออกไปนิดหน่อยและภาพก็ตัดไปในอดีตอีกครั้งในขณะฟิลนอนกับลูกๆในวันคริสต์มาสอยู่นั้นบิ๊กกับพรรคพวกก็มาหาเพื่อชวนเขาไปล่าปลายิงเป็ดและไปดื่มฉลองด้วยกันเหมือนอย่างทุกปี ฟิลเลยบอกเขาเลิกดื่มไปหลายเดือนแล้วแต่บิ๊กก็ยังคงคะยั้นคะยอพร้อมถามใครเป็นลูกผู้ชายนั่นเลยทำให้ฟิลยิ้มออกมาส่วนเคพอเห็นฟิลทำท่าเหมือนจะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆก็เสียใจยิ่งลงมาเห็นเขาใส่ชุดเตรียมตัวไปเข้าป่าก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออกแต่พอรู้เขาปฏิเสธเพื่อนๆและจะพาลูกๆเข้าป่าอย่างที่ลูกๆร้องขอมานานต่างหากเธอก็ดีใจมากครับปัจจุบันฟิลหันมาบอกบิ๊กว่าสุดท้ายเขาก็ได้ครอบครัวของเขาคืนและเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาได้พบกับพระเจ้ารวมถึงได้เรียนรู้ว่าเราไม่ต้องดีพอเพราะพระองค์ดีพอสำหรับเราแม้จะใช้เวลานานพอควรกว่าจะรู้คำตอบนี้ก็ตามบิ๊กที่ได้ยินและยิ้มแห้งๆออกมาก่อนบอกว่าตัวเองคงไม่มีเวลาเหลือพอที่จะได้พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าแบบเขาเนื่องจากแพทย์ตรวจพบว่าบิ๊กเป็นโรคหลอดเลือดโป่งพองซึ่งอาจอยู่ได้2ปี2เดือนหรืออาจจะ2วันฟิลเลยบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่จากฝีมือของตัวเองแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ดังนั้นบิ๊กเองก็ควรไว้วางใจพระเจ้าเช่นเดียวกับเขาบิ๊กที่ได้ฟังเลยตัดสินใจจะลองทำตามที่ฟิลแนะนำครับก่อนจบหลังฟิลกับบิ๊กล่าเป็ดเสร็จก็ขับเรือกลับมาหาทุกคนเนื่องจากวันนี้ทุกคนในครอบครัวรวมถึงญาติๆมาปิกนิกร่วมกันและก่อนจะรับประทานอาหารนั้นฟิลก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสิ่งดีๆให้กับเราส่วนใน end credit นั้นหนังได้บอกกับเราว่าหลังจบบทสนทนานี้บิ๊กตัดสินใจรับบัพติศมาและ3เดือนต่อมาเขาก็เสียชีวิตลงส่วนฟิลกับเคนั้นทั้งคู่ปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ริมน้ำตามที่ฟิลเคยวาดฝันไว้และทั้งคู่ก็โด่งดังมากจากรายการ Duck Dynasty ในชื่อตอนจนกว่าเป็ดจะพรากเราจากกันส่วนที่เป่าเป็ดที่เขาประดิษฐ์นั้นก็ขายได้กว่า7ล้านชิ้นและหนังได้ทิ้งท้ายว่าครอบครัวของฟิลดำเนินชีวิตตามคติประจำใจว่าศรัทธาครอบครัวและเป็ดสรุปนะครับก็เป็นการเล่าประวัติของฟิลโรเบิร์ตสันผ่านบทสนทนาของฟิลกับบิ๊กว่าชีวิตสำมะเลเทเมาของฟิลซึ่งอาจเรียกได้ว่าอยู่จุดต่ำสุดในชีวิตนั้นกลับมาประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงซึ่งพอบิ๊กรู้ว่าเป็นเพราะฟิลได้รู้จักกับพระเจ้าก็ขอดำเนินรอยตามก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Blind หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.2 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ